หน้าแล้วก็ลุกรับเข้าคู่เข้ามาให้ถูกไป ชิด ชุนบี เคกึ่งโกจังชิจับ หมุนเท้าหลังตามไปด้วย แรงๆกำหมัดให้แน่นไว้ ตีศอกที่จมูก ไหวมือคว่ำสิครับตีมือต้องคว่ำก่อนไม่ใช่แบไปแล้วแบอย่างนี้ไม่ใช่ดูมือคว่ำแล้วแบไม่ใช่แบไอ้ไม่ใช่กำแบบนี้กำคว่ำแล้วแบตั้งไม่ใช่ กำตะแคงแล้วแบมันง่ายไปป่ะเข้าใจแก้ด้วยนะไปต่อเลย เท้าเท่หรือเปล่าเท้า ปะโด เดี๋ยวเข้าคู่กับพี่หยุ่นใช่ไหมพรุ่งนี้ เดี๋ยวซ้อมเข้าคู่ลูกรับด้วยหยุ่นดูแก้ไขเรื่องจังหวะยี่สิบกับ สิบหก สิบหกสิบแปดด้วยขาลูก ปวดอื้อ ซ้าย กินอะไรแม่หยุ่นไอ้แม่แม่ แม่ แม่ยุ้ยมาป่ะเนี่ยปวดอื้อแล้ว ชิด อ่าไป ซ้อมเลย ชิด คิงเงะ กำหมัดแน่นลูกนะครับผมเลยชุนบี อาเลมากีฮาน่า ย่อเข่า ทุน เซต เน็ต ผิดใครใครคือน้องเนี่ย ผิดไปแก้ไขมาตกนะพรุ่งนี้ถ้าทำไม่ได้ทำผิดอย่างนี้ครั้งแรกตกเลยแหละเข้าใจไหมคะไป ซ้อมมาใหม่ ให้เขาซ้อมเดี่ยวรอไว้ก่อน โอเค ชิดไปหาพี่โม ไปรอพี่โบ เจ็ด ชิเงะ ฟังคำสั่ง ชุนบี ให้เขาซ้อมเดี่ยวรอไว้ ชิจับ เพิ่มแรงหน่อยจะดีแล้ว คว่ำแล้วเหยียดขา อ้าวทำไมไม่เตะอีกทีหนึ่งอ่ะ ฮัลโหลผิดไหมคะ ผิดไหมสิบเก้าต้องเตะยี่สิบต้องเตะใช่ไหม แล้วเมื่อกี้ยี่สิบไม่เตะอ่ะ ใช่ไหมคะ ซ้อมมาใหม่ด่วนเลยนะ นักเรียนคนไหนถ้าไม่ผ่านในรอบเช้านี่ถ้าโดนคำสั่งให้อยู่ต่อนี่ถือว่าคุณต้องอยู่นะครับถ้าไม่อยู่ก็รับผิดชอบตัวเองเพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ทำแบบนี้ตกก็คือตกนะ ตั้งใจหน่อย ซ้อมใหม่ ด้านนู้นเลยลูก ตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้ ชินบี ชิจับ นับห้านับให้มันละเอียดหน่อย ฮัลโหล เท้าจังหวะสามนะก็ไม่ก็ไม่ได้แก้ไขให้ครูเลยเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองนับจังหวะเวลารำโดยเฉพาะจังหวะที่สิบต้องนับห้า มันอย่างกับลิงเลย เดี๋ยวมาไปเอาลูกลับมาด้วยนะเข้าคู่กับพี่อะไร เออ อะไรครับ ไปลูก กลับนั่งที่เดิมนะแล้วทำไมมันหลุดบ่อยอ่ะคราวหน้าต้องทำอะไรดีตีได้ไหม ได้ดิมันจะต้องตีแล้ว
ให้ของเติมไปห้องน้ำ เขาบอกเขาจีจะแตก
ไปครับ ฝากรบกวนหน่อยไปให้คุณทราย ไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วเหรอ แรงด้วย ไป pattern ลูกรัก ชิด แข็งแรงนะ ชุนบี ชิจับ ลำให้แรงหน่อยดิกำหมัดให้แน่นหมัดกำไม่แน่นแล้วจะต่อสู้กับใครได้แล้วหยุดทำไมอ่ะ มามือเลยไปซ้อมมาใหม่
ขยับไป
น้องปานมา
ขยับไป
คิรินก็ยังคิรินต้องเตะด้วยไม่ใช่เหรอ อ๋อเป้ามาอันเดียวใช่ไหมไปด้วยกันชิดถอยหลังไปอีกหน่อย ชิด ชุนบีอันนี้ติด step หรือเปล่าโบ low block หนึ่ง สอง เยี่ยดังสาม middle block หนึ่ง สอง ปัดน้ำฝนสามกำหมัดนิ้วโป้ต้องพับนิ้วชี้กับนิ้วกลางไว้ inside block ปลาหินหนึ่ง สอง สาม outside block เคาะประตูหนึ่ง สอง เคาะประตูสาม high block เลื่อนมือหนึ่ง high block ไอ้มีนพาน้องไปห้องน้ำ คุณทรายอ่ะคุณทรายกับเขาอยู่ สอง เปิดหัวสาม double right hand block แบมือหนึ่ง สอง เท้ายังไง ย่อสองขาสิครับตีมือมือเนี่ยพอเราก้าวมาแล้วเนี่ยย่อสองขามือต้องไปอยู่ที่หน้าของเรา มือ สาม นิ้วติดกันนิ้วไม่ มืออยู่ที่เนี่ย ย่อสองขาได้ไหมอ่ะย่อขา มา ใครดูน้องปาน ใครดู นักเรียนถ้านักเรียนรู้ว่าตัวไม่ได้ดู ช่วยบอกหน่อย จะได้มอบหมายไปเพราะครูทรายไม่อยู่น่าจะเป็นครูทรายดูเข้าใจ เช็คเอา double right hand ใหม่เรื่องก้าวย่อสองขาไม่ดีไป มา เป้ามา ไปหลังไป พรุ่งนี้สอบนะชิด คีเอ ชุนบี กำหมัดให้แน่นสิครับอะไรมากี่คณะ
โลบล็อกหนึ่ง สอ
เอาใหม่ชิด ชุนบี โมอาซอกิ เออใครดู ใครดู ใครดูกิริน ไม่มีใช่ไหมไปจัดการมาใหม่ ไม่ผ่าน นักเรียนสายแดงฟังนะเขาจะต้องสอบ six box ก่อน นะครับ six box แล้ว forward stand แล้วถึงจะเป็นท่าเตะแล้วก็ท่าชกเข้าใจนะครับจะเรียนประมาณนี้ นี่สั่งสองคำสั่งทำไม่ถูกเลย กิรินมาเอาเป้าไป บอกครูไตผมไม่ผ่านครับ ไปหลังไป ชิด กำหมัดแน่นเงี้ย ชุนบี อาเลบากีฮาน่า ทุน ย่อเข่าเซต เน็ต พัด ยังยัด ย่อเข่า ขึ้นมา ชิด ใครดูน้อง นิชา รอบหน้าสอบครบเลยนะก็จะมีอะไรมี six box มีท่า เตะท่าชกนะครับ ไป หยางมา ชิด ไปหาพี่โมเลยลูกชุนบี โมอาซอกิ forward stand ฮาน่า ทุน เซต เน็ต โทล่า โทล่า ฮาน่า ทุน เซต เน็ต เตรียมตัวกลับตัวโทล่า ขึ้นมา มือเท้ามือ ชิด เตรียมตัวท่าชกนะชุนบีมงทงจิรกิชุนบี ชกหนึ่งหมัดฮาน่า ทุน เซต ชกสองหมัดเทควันฮาน่า ทุน เซต ชกสามหมัดเทควันโดฮาน่า ทุน เซต ขึ้นมา มือเท้ามือ ชิด เตรียมตัวท่าเตะนะชุนบี ปาจิกิชุนบี ถอยขา ย่า ย่า เออฟอนคิกฮาน่า ทุน เซต ไทยประโคย่าดังๆนะ ไทยประโค อืมเปลี่ยนการไทยประโค เปลี่ยนขาย่า ฮาน่า ทุน เซต มาได้เป็นครั้งแรกที่ชกครบสามท่าแล้วด้วยดีมากชิด แต่ว่ายังมีท่าเตะน้องจะไม่ค่อยเข้าใจสื่อสาร ถ้าโฟกัสท่าเตะได้ก็ดีรอบหน้าอีกทีนะเก่งมากเลยอ่ะวันนี้กินอะไรมา อยากกินอะไรบ้างอ่ะ ฮะ กินอะไรมาหาตัว กินไข่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้กินไข่อีกนะจะได้เก่งอย่างนี้ไปบอกคุณสายผมเก่งมากวันนี้
ใช่บล็อกเสร็จแล้วไปอย่างนี้เลยต้องเตะไขว้แล้วค่อยตี
ดีไม่สนใจอ่ะ
เขาสูงก็ตีสูงแค่นั้นแหละ
เจ็ด ชุนบี จับ
มา
ล็อกสิครับ
ตัวท่าเตะ เตรียมตัวท่าเตะ
พอดอก ล็อกหน่อยถ้าเรายังไม่ได้เรื่องเลยแล้วเท้าก็ยังแบกอยู่ไหม เช็ด
เซ็ต
เดี๋ยวอ่าลูกรักเข้าคู่ เรียกคุณโมมาสิครับไปเรียกเขามา บอกพร้อมไหม อ่านั่งรอก่อนก็ได้ถ้ายังไม่พร้อมนั่งรอก่อน
มาทำไมอ่ะ
บอกเขาว่างเสร็จแล้วเรียกเขาเข้ามา
สั่ง
เดี๋ยวเขาเทสเด็กอยู่นั่งรอ
เตะอีกรอบนะเตะอีกรอบนึง
ชิด ชุดบี ชุดบี
ปาสกิชุนบี
อาเรมากิฮาน่า
เอามา
มา ซ้ายซ้ายตรงเด็กเล็กที่จะสอบอะไรกัน
ชนเอ้ยไม่ใช่
มันต้องเริ่มจากฟุตบอล งงหมดเลยใครไปกัน
ไปกับส้วมแล้วมั้ง
ไป ไปซ้อมมาใหม่ลูกไป โอ้ถ้าว่างเข้าขึ้นเลยนะ ขึ้นก่อน ถอยหลังไปขึ้น ชิด ไฟแรงนะรอบเดียวให้จบไปเลยชุดบี ชิดจับ forward ยาวๆ
เท้าเอี้ยไงอะไรใช่ไหม ตั้งใจดิไม่ได้ไม่ได้จับนะ ถ้าไม่ตั้งใจ ชกสองหมัดเทควันโด
แบมือด้วยกำแล้วแบ แต่ปิดหยุด พูดตะโกนน่ะ กำพอจะตีศอกแล้วแบอย่างนี้ไม่ใช่
เท้าเอี้ย
ติดนะไป ทำทำไม
เท้าไหน เอาไหม ชิด
ชิด
ให้แน่น
ชุดบี
สอบผ่านบอกเลย
ฉีจับ
อีเงี้ย ชุนบี ดังเลย ฮาน่า กำหมัดแน่นๆไว้
ว่างว่างไว้
กำหมัดไว้สิ เซ็ต เซ็ต ไม่กำหมัดเลยได้นะ พัด ยัด
ไม่เห็นเหรอขาไม่ย่อเลย เข้ามาก็ไม่หาย ดูแค่มือกับเท้าอะดูไม่ได้เหรอ ปิดมือ มาปิดไหม เรา ห้า สิบหกจะยกขาไหนมือนั้นปั้งปั้งจะก้าวขาไหนมือนั้นอยู่บนปั้งปั้งจะเตะขาไหนมือนั้นทำไมอยู่บนใช่ไหม ถูกไหมครับเนี่ยไขว้มือ ปั้งไอ้อะเห็นไหม ไปซ้อมถ้าหนูเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้ คะแนนร่วงกระเป๋าเป๋านะไป ซ้อมอีกสองรอบแล้วรีบเข้า ไอ้ ใจเดี๋ยวไม่ได้ต้องมือ
เ
จึ๊บ ชุดบี ยับ ก้าวยาวหน่อยอัพต่อ แรงไม่มีเลยเหรอนะใส่แรงหน่อยสิ มาหยุดทำไมอ่ะพรุ่งนี้ไม่ว่าฝนตกฟ้าร้อง เกิดอะไรขึ้น คุณหยุดไม่ได้นะเวลาทำอ่ะไปทำมาใหม่ ใส่แรงให้กระชับ ชิด ชิดเบ อันเลมากิฮาน่า ทูน เซต เน็ต ใจช่วยเช็ค ค่า สี่จังหวะสุดท้าย เน็ต ยับ กำหมัดแน่นๆย่อไว้ มา ดีนะแต่ยังดีดีกว่านี้ได้แน่นอนคุณต้องอย่าตื่นเต้นเข้าใจไหมครับทำให้แข็งแรงแล้วก็ให้แม่นยำถอยหลังไปเตรียมตัวท่าเตะ ถอยไปอีก ถอยไปก็ถอยไปสิถอยถอยถอยเริ่มต้นตรงไหนเมื่อกี้ ก็ไปที่จุดเริ่มต้นสิครับชิด ชินบี บาจากิชินบี front kick ฮาน่า ทูน เซต ไทบะโค ฮาน่า ทูน เตะแทงเข่าสูงๆถ้าเตะจะไม่ให้หักคะแนน อยากได้คะแนนเยอะๆเตะอย่างน้อยให้ได้สักครั้ง อัด ไทบะโค side kick ฮาน่า มันเบี้ยวอ่ะไม่ตรงอ่ะทูน เออเซต เนี่ยมันเบี้ยวอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ไม่มีใครเตือนนะหนูเตะเบี้ยวโค้ชยงก็หักคะแนนกันตลอดอ่ะไปกับโค้ช ฮาด้า ทุน เซต ไปประโค ลาวคิกฮาด้า ทุน เตะให้โดนมือดิเซต เออเข้าใจไปประโค ฮาด้า เตะให้มันตรงมือหน่อยตรงหน้าตัวเองเนี่ยทุน โดนไหมเซต มา ถ้าเตะแล้วไม่แม่นยำชิด ชินบีมงพงจีรกิชินบี ชกมือออกไปอย่างนี้เออไม่ใช่อย่างนี้เอาใหม่ชิด ชินบีมงพงจีรกิชินบี ดึงมือลึก ชกหนึ่งหมัดฮาด้า ทุน เซต ชกสองหมัดฮาด้า ทุน เซต ชกสามหมัดฮาด้า ทุน เซต ขึ้นมา ชิด นักเรียน ใครดูน้องนนท์ เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดอย่างเช่นซิกบ็อก ให้ก้าวยาวหน่อยนะย่อขาแล้วก็ ท่าเตะ มันไม่ตรงเป้าหมายซะส่วนใหญ่ front kick ต่ำไป มันจะโดนตัดคะแนนเยอะแล้วก็ side kick ออกข้าง round kick เตะไม่ถึงกลางหน้า อันนี้มันควรปรับ ถ้าชก ถ้าชกโอเคอยู่เพิ่มแรงถือว่าดีจะเพิ่มแรงหน่อยก็จะดีเลยไปเดี๋ยวเข้ามาอีกรอบทุกอย่างเหมือนเดิม เดี๋ยวกันหมิงหมิงนั่งก่อน เชิงโฮ เอาปิดว่ะเชิงโฮ
ท่าเตะนะ
ชิด
ชุนบี
ชิเงะ
ตัวเตะปาจกิชุนบี
มาแล้ว ชิเม
ย่า ใช่เปล่าท่าเตะ
ขวามือลุกก่อนชิจ้า
ชุนบี ย่า เตรียมตัวท่าเตะปาจกิชุนบี
เท้าพ่อมาแล้วพ่อเอาไม้ไหม เอาไม้ไหม เอาเอาเอา
สวัสดีครับ เออเอาไหมชุดชุนบี้
กี่โมงแล้วอ่ะ กี่โมงแล้ว
เตรียมตัวเตะบาจิกิชุนบี้
มือเก็บเอวหงาย
เตรียมตัวท่าเตะทำไง
น้ำหรือ
ลืมแล้วลืมแล้วเอาใหม่ชึด
มองที่ลิ้นปี่สิครับ ใส่ไปที่ลิ้นปี่ถ้าเตะ front ที่เข็มขัด
ตั้งใจฟังอาจารย์แล้วทำตามให้ถูก
side kick ที่ลิ้นปี่
ชึด ชุนบี้เตรียมตัวท่าเตะบาจิกิชุนบี้ย่าย่าดิเออเอามาอีกทีนึงชึดชุนบี้เตรียมตัวท่าเตะบาจกิชุนบี้ไปขาด้วยดิไปขาด้วยเอาไหมชึดชึดไหมชุนบี้เตรียมตัวท่าเตะไปขาด้วยนะบาจกิชุนบี้เออ front kick ข้างหน้าขึ้นเซตไข่ประคบย่าด้วยเออข้างหน้าขึ้น
นิ้วมืออย่าแตะชิด
เซต ขึ้นมามือเท้ามือชึดตั้งใจทำนะรอบนี้ให้ผ่านนะ
ฟิลิปคีเอฟังนะเพิ่มความกระชับหน่อย
ไม่รู้
ยืด สีหน้าแววตาแล้วมันก็มีผลกับคะแนนสามคะแนนน่ะ
ชึด
เราต่อสู้กันถ้าเกิดหน้าตามันจริงจังมันไม่ใช่
กำหมัด ชุนบี้
ยืดๆอย่างเงี้ยกรรมการลดคะแนนได้
โอบล็อกหนึ่ง
เข้าใจ รอบหน้า
สอง
ทุกอย่าง เอ้ยของเราเดี๋ยวครูอีกคาบหนึ่งเอาท่าเตะมาก่อน
ย่อ มันไม่ผ่านแล้วเราไม่ย่อเมื่อกี้เนี้ย
เอาท่าเตะมานะ
เย็บดังสาม little block ปัดน้ำฝนหนึ่ง
อ้าวถ้าเตะแล้วท่าอะไรอ่ะ
สองเออพยายามย่อไว้
ชิด
ปัดน้ำฝนสาม
ชุน บี
inside block ปลาหินหนึ่ง
ถ้าเตะอย่างเดียว
ปลาหินหนึ่งไม่ฟังอ่ะฮะสองย่อไหม
ชิยัก
ถ้าเตะ
ปลาหินสามเอา side block เคาะประตูหนึ่ง
แล้วปาจะกี่ชุดบีทำไม
พูดดังๆเป็นปะสองเท้าไหมล่ะขาหน้าเหรอแล้วใช่เท้าไหมแล้วทำออกมาได้ยังไงเอาไหมถอยหลังไป ชึด
แบมือด้วยตีมือกำ
ชุนบี
แบ แล้วค่อยตีศอก
กำมาเข้ากดมือก่อนนะเข้ากดมือ low block หนึ่ง เกี่ยวอะไรกับขา ชึด
มาดอก
ชุนบี
เท้า ชิด
พูดให้ดังหน่อยอันดับแรกให้ดัง
เดี๋ยวเพิ่งรับกับใช่ไหม
มา
มาชิด
low block หนึ่ง
เชิงหง
สอง ย่อไหม
ยืนให้ตรงนิ้วหน่อยดี
เย็บยังสาม middle block ปัดน้ำฝนหนึ่ง
เนี่ย
สอง
ชิด
ปัดน้ำฝนสาม
เยะ ชิดดี
ใช่ไหมอ่ะ
สายมือสายแดงลูกก่อนชิยะ
ก็ไม่ผ่านไปไหนเราอยู่ตรงเนี้ย ถ้าตั้งแต่ตรงยังไม่ผ่านก็ต้องอยู่ขอต่อไป เอาไหม ไม่เอาทำไม่ผ่าน ชึด เท้าชิดดิชึดน่ะ ชุนบี มา low block หนึ่ง ชึด
แรงๆดิ
ชุนบี กำมา low block หนึ่ง สอง ย่อไหม เย็บยังสาม middle block ปัดน้ำฝนหนึ่ง สอง
หลัง
ปัดน้ำฝนสาม มือติดเอว inside block ปาหินหนึ่ง สอง มายาวย่อไหมเนี่ย ปาหินสาม outside block มือติด มือติด outside block เคาะประตูหนึ่ง สอง เคาะประตูสาม ถูกไหมอ่ะ